สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหลังนะครับที่ช่องหลังรถมือสองนะครับก็ยังมาเจอกันที่ โกดังเก็บรถที่สี่นะครับผม ก็ที่นี่ก็จะเป็น รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีการล้างทำสปาใดๆนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ยังคงความออร์แกนิกของเราอยู่นะครับของช่องเราอยู่นะครับผมก็รถเข้าใหม่ปุ๊บหลังรีบมารีวิวก่อนเลยนะครับสภาพที่ยังไม่ได้ทำสปาใดๆนะครับผม ก็ยังคงความออร์แกนิกของช่องไว้อยู่นะ <laughs> ก็ยังให้ลูกค้าได้มาดูรถแบบ เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะคันนี้ ให้มาดูแบบเดิมๆเลยอ่าคันนี้นะครับเป็น Commuter สามจุดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบแปด นะราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับผม ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะอันนี้ย้ำอีกรอบเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้าเลยนะครับผมเพิ่งเข้าเลย ถือว่าสวยนะครับผมสวยปีใหม่นะครับ สวยปีใหม่นะนี่ กิฟเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่ากิฟเลยนะนี่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะนี่คันล่าสุดเลยนะครับ อ่าด้านหน้านะครับเป็นไฟนะครับ multi-reflector นะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะนี่ นี่มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับในส่วนของตัว อ่ากระจกมองข้างนะครับผม อ่าล้อแม็กนะครับเป็นแบบ ดำ ดำตัดโครเมียมนะครับผมถือว่าสวยเลยนะล้อแม็กนี่ยังไม่ได้มีการล้างนะครับมีฝุ่นนิดหน่อยนะลูกค้า แม็กนะครับเป็นขอบ อ่าแม็กขอบสิบห้านะครับ นี่แม็กขอบสิบห้านะยางนะครับ ยาง ปีสองพันยี่สิบนะนี่ ยางปีสองพันยี่สิบนะครับด้านข้างยังไม่มีริ้วรอยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผม คันนี้นะครับภายในนะ มีจอมาด้วยนะครับ นี่ให้จอมาด้วยนะครับผมเลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะ เลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะภายในสวยกิ๊บเลยนะลูกค้า หาให้ดูเลขไมล์อีกรอบหนึ่งนะ ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับผม อ่าสวยๆเลยคันนี้กระจกมองกระจกนี่ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกติดฟิล์มเรียบร้อยนะม่านเมื่นมีมา ทุกบานนะครับในส่วนของตัวกระจกนะครับผม อ่าให้ดูทางด้านหลังนิดนึงนะสวยกิ๊บเลยนะลูกค้าคันนี้มีแม็กมาด้วยนะลงแม็กมาด้วยนะนี่ สติ๊กเกอร์นะครับ Commuter นะครับ อ่าด้านซ้ายนะโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมนะครับติดมาด้วยนะ อ่าเลขทะเบียนนะจำไว้เลยนะครับเจ็ดหกหนึ่งสามนะครับราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังสวยกิ๊บเลย นี่ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ เบาะ เนียนตึ๊บเลยคันนี้ นี่ ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่อันนี้น็อตนะครับ น็อตเดิมๆนะไม่มีรอยเลยเมคงเมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับนี่ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่ยังไม่ได้มีการล้างทำสปานะคันนี้ นี่ม่านเมินนะมีมาทุกบานนะครับที่กระจกนะ อ่าคันนี้นะใครสนใจอยู่นะครับจะจองรีบจองเลยนะครับ จองรีบจองเลยนะครับปีใหม่ด้วยนะปีสองพันสิบแปดเอง อ่ารถเพียงสามปีเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับติดต่อมาที่เบอร์หลังได้เลยศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองนะครับ อ่ารีวิวกลางแดดกันเลยทีเดียวนะนี่ รีวิวกลางแดดเลยนะอ่า สดแค่ไหนนะครับ ให้ดูแบบสดๆเลยนะครับเบาะเบอะนะ นั่นตึกๆเลยคันนี้ นี่ครับ นี่เบาะแน่นๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะใช้งานยาวๆแน่นอนนะครับ ด้านหลงด้านหลังนะนี่เขาเรียกเบาะ วี ไอ พี นะครับ เบาะ วี ไอ พี เลยนะ ภายในนะครับ นี่ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ อ่านี่หน้าจอนะครับ อ่านี่หน้าจอนี่มีหน้าจอนะครับ มีหน้าจอ อ่าเดี๋ยวผมปิดประตูให้ดู อ่านี่หน้าจอนะครับ มีหน้าจอ เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงนะครับ อ่ามีหน้าจอนะครับมีจอกลางด้วยนะครับสำหรับปีสองพันสิบแปดนะนี่ มีจอกลางนะครับ ใช้งานได้หมดนะลูกค้าแอร์เย็นเจี๊ยบเลย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ เดี๋ยวเปิดแอร์ข้างหลังก่อน นี่นะครับ แอร์ เนียนกริบเลยนะครับนี่คันนี้ ถือว่าเป็นรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับลูกค้ามีจอกลางด้วยนะครับราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และแถมเป็นปีสิบแปดอีกนะครับผม ได้เป็นปีสิบแปดอีกนะครับ สวยจริงนะครับลูกค้าคันนี้ ลูกค้าท่านไหนนะกำลังมองหารถคันรุ่นนี้อยู่นะครับผม Commuter สามจุดศูนย์ อยู่นะครับ เชียร์เลยนะครับคันนี้ ไมล์น้อยด้วยนะครับใช้งานยาวๆแน่นอนนะไมล์ ห้าหมื่นสี่พันโลเท่านั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์นิดนึงนะ ให้ดูเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ อ่านี่เครื่องยนต์นะครับยังไม่มีการล้างทำสปาใดๆนะครับลูกค้า ยังไม่ได้มีการทำทำการล้างอะไรเลยนะนี่ เปิดให้ดูนะครับ นี่ไม่มีควันไม่มีน้ำมันเครื่องหยดเลยนะ อ่า แต้มสูงแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ แต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม อ่าแห้งกริบเลยนะครับคันนี้ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ อ่า ก็ลูกค้าท่านไหนนะมองหา Commuter นะครับมีจอกลางนะครับ มีจอกลางนะสภาพสวยๆนะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับแบบนี้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์หลังได้เลยนะศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองนะครับนี่ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะ อ่าให้ดูกันสดๆเลยนะครับ สายออร์แกนิกนะครับลูกค้าดูแดดเปรี้ยงๆนะมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ อ่าแดดเปรี้ยงๆมารีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะ อ่าตอนนี้ก็เวลาเนี้ยประมาณบ่ายสองนะลูกค้า ชิลจัดนะนี่พามาดูกันกลางแดดเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากระโปรงนิดนึงนะครับ อ่าให้ดูด้านหน้ากระโปรงนิดนึงนะครับ อ่าในส่วนของตัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีแกะแน่นอนนะครับ นี่ ซีลโรงงานนะครับซีลโรงงาน อยู่ครบนะครับผมซีลโรงงานอยู่ครบนะ นี่แต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับผม หัวน็อตทุกตัวนะครับมีแต้มสีโรงงานอยู่หมดนะครับ อ่า นี่ตามอกนะครับติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต้มสีนะครับอยู่ครบหมดนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูเลขเครื่องนิดนึงนะครับนี่ไอเลขถังนิดนึงนะนี่เลขถังอยู่ครบนะทุกตัวอักษรเลยนะ อ่าคันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนนะสนใจนะครับ Commuter นะครับ Commuter ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเอง อ่า รถปี สิบแปด ด้วยนะครับลูกค้าไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ช่างนะลูกค้าติดต่อมาที่เบอร์หลังได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ต่างจังหวัดเลยนะครับ อ่า คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณลูกค้ามากๆครับ